ทิดสมปองหายที่เมืองลิเวอร์พูลเมื่อวานเขาตามหากันให้วุ่นสุดท้ายเจอตัวเจ้าตัวบอกว่าแค่ไปเดินตามหาแว่นเท่านั้นเอง คือเมื่อวานเนี่ยทางเพจ Facebook ของสมปองนครไทยสงฆ์เนี่ยได้มีการโพสต์บอกว่าด่วนมหาสมปองพลัดหลงกับคณะทัวร์ที่เมืองลิเวอร์พูลเขาบอกว่าบริเวณนั้นเป็นรูปปั้นเดอะบีเทิลบริเวณ Royal Albert Dock ลิเวอร์พูลพี่น้องคนไทยคนไหนที่มาดูแดงเดือดแล้วก็พบเห็นสมปองเนี่ยกรุณาแจ้งด้วยนะคะช่วยแชร์ออกไปด้วยก็คือทิดสมปองเนี่ยเขาไปดูแดงเดือดเมื่อวานที่เมืองลิเวอร์พูลแล้วก็พลัดหลงกับคณะทัวร์หลังจากที่มีการโพสต์ตามหาสมปองคนก็คิดว่าเอ๊ะทำคอนเทนต์หรือเปล่าวะหรือว่ายังไงแต่สุดท้ายเหมือนจะหากันไม่เจอจริงๆก็ทำเอาทั้งแฟนคลับสมปองก็ดีหรือว่าคนทางบ้านที่อยากรู้ว่ามันเป็นคอนเทนต์หรือว่ามันเป็นเรื่องจริงก็ดีเนี่ยวุ่นวายกันไปหมดเลยหลังจากนั้นไม่นานก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่ามหาสมปองหายจริงนะคะตอนนี้ทีมทัวร์ช่วยกันหาแต่ยังหาไม่เจอหลายชั่วโมงแล้วเพราะตรงบริเวณนั้นมีคนเยอะมากไปดูบอลส้มขอร้องหากคนไทยที่อยู่แถวนั้นเห็นโพสต์นี้ช่วยทีนะคะว่าเห็นสมปองไหมขอบคุณมากๆพี่สมปองไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะนะไปเที่ยวไกลขนาดนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตอีกต่างหากแล้วจะไปหาตัวกันยังไงทีนี้หลังจากที่หาตัวกันอยู่หลายชั่วโมงเนี่ยทางเพจก็ได้มีการอัปเดตบอกว่าเจอสมปองแล้วค่ะขอบคุณทัวร์และเจ้าหน้าที่ที่ตามหากันจนเจอนะคะแกเดินหาแว่นตาที่หายเลยหลงทางสรุปว่าแว่นแกเนี่ยก็ไปลืมไว้บนรถบัสขณะที่ทางทิดสมปองเองก็ได้มีการออกมากล่าวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวโดยบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยตามหานะครับไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนหลงทางก็ตกใจอยู่ใครเดินทางไปต่างประเทศเปิดโรมมิ่งนะครับอย่าขี้ถี่หวังแต่จะแชร์ hotspot จากเพื่อนก็สรุปว่าไม่ได้หายไปไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละแค่หาแว่นไม่เจอเฉยๆแล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตไปเที่ยวต่างประเทศไม่มีอินเทอร์เน็ตมัน ยังไงอยู่นะ